อ่ะโอเคครับผมก็วันนี้จะมาพามาทำ ไอ้อะไรนะที่ตามที่ผมบอกที่โพสต์ไว้ใน Facebook นะครับผมก็คือจะพามาทำเอ่อคลิปแนวเรื่องเล่าจาก เอ ไอ นะครับผมให้ เอ ไอ แต่งเรื่องให้แล้วก็พากย์เสียงให้นะครับทำยังไงในมือถือก็ทำได้นะครับผมเดี๋ยวมาดูว่าทำยังไงครับ เริ่มจากให้เพื่อนๆไปโหลดตัวนี้มานะครับ ChatGPT นะครับผมก็เข้า Play Store นะครับผมกดค้นหาแล้วก็พิมพ์ภาษาอังกฤษนะครับ Chat นะครับผม C H A T Chat เนี่ยตัวนี้ครับตัวตัวด้านบนครับ จี พี ที ครับผม เนี่ยมันจะขึ้นเป็นตัวนี้นะนี่นะครับผม นี่ครับ ChatGPT อ่ะเดี๋ยวผมกดอัปเดตก่อน อ่ะอัปเดตเสร็จเรียบร้อยนะครับผม อัปเดตเสร็จเรียบร้อยนะครับผมพอเข้ามาปุ๊บมันจะขึ้นมาแบบนี้นะครับผมจะให้ เอ ไอ นั้นเอ่อ ตั้งเออสร้างพล็อตเรื่องแบบเดี๋ยวผมจะยกเป็นตัวอย่างแล้วกันนะครับผม ผมอยากให้เขาเล่าเรื่องผีนะครับเอ่อผมจะเขียนว่า เดี๋ยวผมเอาพิมพ์เอาแล้วกันจะได้ไม่นี่ครับ ประมาณว่า เอ ไอ ช่วย สร้าง เรื่อง เล่า เป็นผีปอบนะครับ เรื่องเล่าผีปอบนะครับ ของ ภาคอีสาน เรื่อง ของ ยายศรี ที่ ย้าย มาจาก จังหวัด อุบลแล้วกันนะครับ อันนี้เป็นตัวอย่างนะครับผมจะไม่ได้จะไปดราม่าอะไรนะ มายัง จังหวัด บุรีรัมย์ เราต้องสร้างพล็อตเรื่องให้เขานะครับแล้วแล้วตอนนั้นให้เขาขยายให้เขาแต่งให้ครับ แล้วได้เล่าเรียน วิชา แต่กลับ ผิดครู ทำให้ ของเข้า ตัว กลาย เป็น ผี ปอบ จนชาว บ้าน เดือด ร้อน และ หวาดกลัว อ่าทีนี้เราให้เราให้ที่มาที่มาที่ไปแบบนี้แล้วนะครับผมสำหรับ เอ ไอ นะฮะแล้วผมก็จะเพิ่มพล็อตเป็น อยาก ได้ บรรยากาศ เหมือน ย้อน ไปสัก สามสิบปีอ่า ที่แล้ว หมู่บ้าน ยัง คงกันดาร ห่างไกลความเจริญ อ่ะประมาณนี้นะครับผมเอาเอาแบบแค่นี้พอก่อนนะเดี๋ยวมันจะยาวเกินแล้วก็ ปึ๊บไป
อะไร มึงไม่เก็บจานเลยมึงกินอะไรไม่มั่งเหรอ โอ้ลืม
อ่านี่เรียบร้อยครับผม หลังจากนี้ก็ เอ ไอ เขาจะสร้างเรื่องมานะครับ เขาก็จะบอกว่าปอบยายสี แห่งบ้านโนนผีหลบ อ้าว อันนี้คือเขาแต่งมาให้แล้วนะครับผม นี่ครับ ยาวพอสมควรเลยครับ โห นี่เอาไปใส่เป็น YouTube เลยเลยฮะ หลังจากอันนี้เสร็จปุ๊บไอ้ตัวนี้เขาก็จะบอกว่าถ้าต้องการให้ผมช่วยแปลงเป็นบทคำพูดคลิปเสียงเพิ่มเติม เสียงประกอบ อันนี้ อันนี้ก็คือ อันนี้เขาจะบอกเพิ่มเติมให้เราก็สามารถเอาไปแต่งอะไรได้ แต่ว่าผมจะเอาแค่นี้ก่อนนะฮะ ก็กด กดค้างปุ๊บ เลือกข้อความนะครับ เลือกข้อความปุ๊บผมก็กด ก๊อปมาเลยครับ อ่า ก๊อปมาปุ๊บ ก๊อปข้อความมานะครับ ถ้าใครดูไม่ทันก็ย้อนกลับดูเอานะครับผม เนี่ย โอเค เรียบร้อยครับ เสร็จแล้วก็กดคัดลอกนะครับผม หลังจากกดคัดลอกแล้วก็เข้าตรง Google ครับ แล้วพิมพ์คำว่า Google เอ ไอ Studio ครับ เนี่ย Google อ่า มันขึ้นมาครับ Google เอ ไอ Studio กดเข้าไปปุ๊บ เนี่ยครับ ขึ้นหน้านี้ครับ กดเข้าไปอีกรอบนึง แล้วก็ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม หลังจากล็อกอินเสร็จนะครับผม ก็ให้เข้าตรงนี้นี่เนี่ยมันเขียนว่า negative space อะไรเนี่ย generation นะครับผม เนี่ยเป็นรูปคลื่นเนี่ย ไอ้รูปเหมือนคลื่นเสียงเนี่ยนะครับ เนี่ยตัวที่สองเนี่ย ใส่ไปปุ๊บ อย่าลืมเพื่อนๆอย่าลืมตรงนี้ด้วยนะครับ ปกติเนี่ยมันจะขึ้นอย่างนี้ เนี่ย เว็บไซต์แบบเดสก์ท็อปนะครับ เพื่อนๆก็ติ๊กไปปุ๊บ อ่า ติ๊กไปปั๊บ ตรงขวามือเนี่ยมันเขียนว่า Single Speaker Audio แล้วก็ Multi Speaker Audio ครับ มันมีคนเดียวกับสองคนครับ เรื่องเล่านี้เป็นแค่คนเดียวนะครับ เราไม่ได้ให้ใส่ตัวละครนะครับผม เราเลือกมาปุ๊บ แล้วก็กดตรงตรงแท็กเนี่ยมันจะกดค้างนะครับ ค้างปุ๊บแล้วก็วาง หลังจากวางปุ๊บ นะฮะ ตรงนี้เราต้องมาเลือกด้วยเสียงครับ
Got a project in mind?
นี่ฮะ
What do you want to explore?
ใครชอบเสียงอะไร ก็
Ready to make something amazing?
เลือกเอาว่าเสียงผู้ชายเสียงผู้หญิง ผมจะใช้เสียงหลักที่ผมใช้ประจำก็คือเสียงนี้ครับ อ่า เสียงนี้ หลังจากนั้นเลื่อนมาดูตรงมุมขวา เอ้ยด้านล่างสุดครับ ตัวสีน้ำเงินครับ มันจะเขียนว่า run แล้วก็ control ครับ C T R L นะครับ แล้วก็ตัวอักษรชี้ทางด้านซ้าย ให้กดไปครั้งหนึ่งครับผม มันจะหมุนอย่างเงี้ย มันอย่าไปเพิ่งทำอะไรมันนะครับ ให้มันหมุนเสร็จ เดี๋ยวมันให้มันให้มันเจนเสียงเสร็จนะครับ ถ้ายาวขนาดเนี้ยจะรอประมาณหลายนาทีอยู่ประมาณ หนึ่งถึงสองนาทีครับ เดี๋ยวรอสักครู่นะฮะ
ปอบยายศรีแห่งบ้านโนนผีหลบ
อ่า
เสียงจิ้งหรีดกับเสียง
เสร็จแล้วนะครับผม ตอนนี้ก็ได้ความยาวของคลิปอยู่ที่ สามนาทีสี่สิบสองวินาทีนะครับผม ก็จะประมาณนี้ ทีนี้เวลาเราจะเอาไปใช้เนี่ย มันจะมี ปุ่มสามจุดตรงนี้ครับเนี่ย ใกล้ๆลำโพงครับ อ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนอื่น ผมจะให้ฟังก่อน เสียงเป็นแบบไหน
ท่ามกลางความมืด
เนี่ยฮะ
มีบางสิ่งบางอย่างกำลังจ้องมองพวกเราจากในเงาไม้ เมื่อราวๆสามสิบปีก่อน ที่หมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่งในจังหวัดบุรี
นี่เป็นไงบ้างครับ ก็เลือกได้ทั้งเสียงผู้หญิงเสียงผู้ชายหรือว่าจะใช้ทั้งเสียงผู้หญิงเสียงผู้ชายเป็นเรื่องเล่าแบบ เอ่อเหมือนพูดคุยกันนะครับผมเหมือนแชร์ประสบการณ์กัน แบบนี้ก็ได้แล้วแต่เราจะสร้างพล็อตเรื่องให้เขาแบบไหนนะครับผม แล้วพอจะเอาไปใช้ปุ๊บเรากดตรงสามจุดตรงใกล้ลำโพงครับ กดปึ้งมามันจะเขียนว่าความเร็วในการเล่น แล้วก็ชี้ลูกศรลงนะครับเขียนว่าดาวน์โหลดแล้วก็กดดาวน์โหลดครับ เนี่ย ดาวน์โหลดไฟล์อีกครั้งแปลว่าผมดาวน์โหลดแล้วหรือเปล่าอ่ะแล้วกดดาวน์โหลดไฟล์อีกครั้งอ่ามันจะเขียนไหมครับปึ๊บมันก็จะไปอยู่ใน CapCut นะผม ก็เป็นสองตัวอย่างนะครับ ก็คือวิธีสร้างพล็อตเรื่องนะครับ แบบสั้นๆ อันนี้คือแล้วแต่ใครจะจินตนาการสร้างแบบไหน ให้ลองทำจนชำนาญแล้วค่อยไปสร้างช่องนะครับ แล้วก็วิธีเอาเอาเนื้อเรื่องไปพากย์เสียงนะครับว่าทำแบบไหนส่วนการเอาไปใช้เนี่ยมันต้องไปทำเป็นรูปภาพ แล้วก็เอาคลิปเสียงเนี่ยไปตัดไว้ใน CapCut ครับผมเสียงที่เราโหลดมาก็จะอยู่ใน CapCut นี่แหละนะครับ ก็ลองไปทำดูครับผม ติดขัดยังไงก็คอมเมนต์มานะครับผมเดี๋ยวผมจะ อันนี้เพิ่มตอนนี้ไม่ความจริงมันยังไม่เสร็จมันต้องเอาไปตัดต่ออีก แต่ว่าเวลาน่าจะนานนะนะครับผมเพราะว่าคลิปนี้ ผมไม่มีสร้างรายได้จากเนื้อหา ผมได้เฉพาะเดียวอย่างเดียวคลิปนี้เลย ขอมอบให้กับ เอฟ ซี แล้วก็คนที่สนใจครับเพราะว่าคลิปนี้ผมจะไม่ได้ตังค์เลยสักนิดเดียวนะครับผมก็ไม่เป็นไรยินดีทำให้ครับผมได้เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ